ใหม่ชื่ออะไรนะฮะ
ซิงเกิลใหม่ไปดวงจันทร์ ไม่ปันหัวใจนี่เป็นไงล่ะ
ไม่ปันดวงใจ
เอาที่เอาที่
นี่นี่นี่
เดี๋ยวจะหาว่าใหญ่ไม่เคยฟัง แต่ร้องยากจริง
ล็อก จันเอ๋ยจันเจ้าขอเข้านี่หนูก็ยังจำไม่ได้เลยแค่นี้
แม่เห็นน้องไหมเนี่ย
จำได้นิดเดียว
ได้ไหม
อ่ะแม่ลองสิอ่ะจันเอ๋ยจันเจ้าอ่ะ
จ้าขอข้าวขอแกงขอแหวนทองแดงส่งมือน้องข้าขอช้างขอไม้ให้น้องข้าขี่
แล้วไปทำงานสวัสดีรอบสองสวัสดีพี่แอมจ้าหนูฝากกุหลาบพี่แอมมอบไปแล้วนะคะ
ให้น้องข้านั่งขอเตียงตั้งให้น้องข้านอนขอละครให้น้องข้าดู
ขอยายชูเลี้ยงดูข้าเธอ
ขอยายเกิด
ขอยายเกิดเลี้ยงดูข้าเอง
ขอบคุณสำหรับวิชาภาษาไทยในค่ำคืนนี้ด้วย นะ รับรางวัลด้วยอ่ะไม่ได้ร้องรับรางวัลด้วย
ทำให้เรานึกถึงบรรยากาศ
ฮะ ให้รางวัลอ๋อเดี๋ยวติดไว้ก่อนติดไว้ก่อน
ตอนตอนเราเด็กๆนะ
นี่ เฮ้ยอะไรมีคนถืออะไรมา
อุ้ย
รูปภาพอะไรยังไงเดี๋ยวฝันนี้ก่อน
นี่นี่นี่
อะไรนะ
เขาไปขอลายเซ็นเขาเอาหนังสือไปขอลาย
โอ้มีพี่น้องของเราซึ่งเป็น
ขอบคุณครับได้เลย
เอ่อ
นี่
เราจะบอกยังไงดีล่ะ
สบายดีนะ ครับมาถ่ายรูปถ่ายรูป
นี่เลยครับถึงแม้บางทีบางครั้ง ดวงตาอาจจะไม่ได้มองเห็นอะไรกว้างไกลเท่าไหร่นักแต่หัวใจเปิดรับ
เมื่อกี้เมื่อกี้ไปร้องเพลงอะไร เมื่อกี้ไปร้องเพลงอะไร
เยี่ยม
ความรักความเข้าใจและความเห็นอกเห็นใจกันมาโดยตลอด หัวใจเปิดกว้างครับแม้ว่าดวงตาจะอาจจะไม่เห็นก็ตามขอบคุณมากๆ
ครับ ลองท่อนท้ายของท่านกันส่งให้ฟังหน่อย เอ่อ ไม่ขอรักใครใจ วิโย ทับโศกใจซ้อน เพราะโศกบันทอนสะท้อนชีวาน
ของใคร
ถึงแม้จะคอยจนเกิดจะขอรอเธอทุกวัน
เขาโอนมาสองพัน
ไม่เปลี่ยนแปรผัน
วันนี้ขาตั้งกล้องต้องถือเอง้นะคะมันอาจจะโยกหน่อยนะคะเพราะว่ามันวางกับพื้นไม่ได้นะคะ
ให โศ ก สำรอ
วางพื้นไม่ได้เพราะว่า เพราะว่า
ขอบคุณครับ
นี่คือ
คนยืนข้างหน้าเยอะนะคะวางแล้วกล้องมันสูงไม่พอ
ความน่ารักของผู้ชายคนนี้ครับไม่แบ่งไม่แบ่งแยกว่าใครจะอยู่ใน ชนชั้นไหนหรือว่าลักษณะกายภาพเป็นเช่นไรครับผม
ขอบคุณครับ
ขอบคุณคุณพี่ กับทีมที่มาให้กำลังใจน้องด้วยครับผม
ขอเพลงยากด้วยกลัวมาก ขอบคุณครับมา มาอยากตามไปบ้านครับต่อเลยจ้าจ้า ขอบคุณครับขอบคุณครับนะทำไมปากหวานจังล่ะ
ปรบมือตามจังหวะได้นะครับ
โอเคครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับแป๊บนึงนะจบเพลงนี้เดี๋ยวเซ็นให้ แดดอ่อนตอนเย็นๆฉันก็มาเดินเล่น ดูคนตลาดน้อย แม่ยี่สายขายหอยแครง หาแดงขายข้าวต้มมัน เสื้อผ้าแพร แม่กระดิ่ง หากิน สารพัดแต่สาวผมตัดช้อนตาส่งหัวใจกลุ้มกลิ่ม แม่แม่ทุกแม่เป็น บุญระบงสวนส่ง ลูกสาวใครหรือสวยหน้าตาหวาน อย่างนี้ต้องตามไปบ้านสวยอย่างนี้ต้องตามไปบ้าน ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ครับ
แม่นันมอบห้าร้อยจ้า ขอบคุณนะคะ
มือกุมสร้อย
คนป่วยคนป่วย คนป่วย
คุณแม่
เขานอนหาอะไร
นะ เมตตามกรุณาพุทธปราณีทายินดียะเอ็นดูนะโมพุทธายะ
เพียง ปวดท้องอ่ะ
ช่วยดลจิต ให้มารักลูกแน่นแฟนอยากมีแฟนสวยมาเคียงกาย ถ้าไป ทำบุญสายสาย คงไม่อายพระเมตตามองแต่งงานแล้วต้องสามปีสอง เจอคนงามสามพัน
เป็นโรคประจำตัว เดี๋ยวปวดท้องเดี๋ยวปวดท้อง
ก็งามหน้ามนงามจนรถยนต์ ชนเรือบิน
ค่าข้าวต้มมาสามพันให้พี่ใหญ่หนึ่งพันให้น้ำปลาห้าร้อยให้มานกห้าร้อย อด ขอบคุณแม่นิดนะคะ
อกตึงตื่น
ขอบคุณค่ะ
ลอยชันมือกุมสร้อย ห้อยคอแม่พ่อคุณแม่ นะเมตตามกรุณาพุทธปราณีทายินดียะเอ็นดูนะโมพุทธายะ
ของพี่ใหญ่หนึ่งพันหาแบงค์พันให้พี่ใหญ่ด้วย
ช่วยดลจิต ให้มารักลูกแน่นแฟนอยากมีแฟนสวยมาเคียงกายถ้าไป ทำบุญสายสายคงไม่อายพระเมตตามองแต่งงานแล้วต้องสามปีสอง เจอคนงามสามพันตำบล ก็ ไม่งามขึ้นเพราะงามหน้ามน งามจนรถยนต์แทบไม่ชนเครื่องบิน สวยอย่างนี้ต้องตามไปมา
ขอบคุณแม่นิดนะคะ มอบค่าข้าวต้มมัดมาสามพันนะคะ ให้พี่ใหญ่หนึ่งพันนะคะ ให้น้ำปลาห้าร้อยให้ป้านกห้าร้อยนะคะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะ รวยๆ